เนี่ยครับขั้นตอนประกอบก็คือ ยิงแผงข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็ใส่ล็อกนะครับยิงสองข้าง ให้ได้ขนาดนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมายิงตัวบนนะครับประกอบตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับชุดข้างล่างนะครับหลังจากนั้นก็มาใส่ตัวนี้ทีหลังนะครับแล้วช่องข้างล่างก็ทีหลัง เนี่ยครับเป็นชุดแล้วแต่เราจะวัดเอานะครับว่าจะเอาความกว้างความห่างเท่าไหร่นะครับแล้วแต่เราว่าเฉลี่ยให้เท่ากันหรือว่า เกินเลยกันนิดหน่อยก็ได้นะครับแต่ช่องนี้เราจะไม่ปิดเราจะไม่กั้นนะครับ หรือใครอยากกั้นก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะใส่เป็นไม้อัด4 มิลนะครับปิดด้านหลังให้เฉยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ นี่ครับสำหรับตัวนี้ก็คือใส่ปิดเฉยๆ หลังจากนั้นตัวนี้ก็จะปิดเช่นกันนะครับใช้ไม้4 มิลปิดนะครับแต่ช่องนี้จะเป็นช่องโล่งนะครับแล้วก็ปิดด้านหลังเฉยๆนะครับวางของวางอะไรได้นะครับนี่ครับกับชุดหัวเตียง นะครับ นี่ครับถ้าตามแบบก็ประมาณนี้นะครับ สูง90นะครับแบบสูง90นะครับ แล้วก็พื้นเตียงก็196นะครับความกว้าง196ความยาวก็อยู่ที่205 เซนนะครับ ขอบด้านนี้ถ้าเป็นเตียงตัวเมื่อกี้ก็ตรงข้างหลังนี่จะอยู่ที่15เซนความสูงแล้ว15เซนนะครับข้างหน้า30เซนนะครับแต่เราให้ตัวเลขเกินก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะเอาความสูงความกว้างอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่คือหัวเตียงแล้วเหลือจะเพาะปิดช่องข้างบนแล้วก็ใส่ล็อกข้างล่างนะครับ นี่ครับช่างกำลังประกอบนะครับตัวเลขก็อย่างที่ผมบอกนะครับนี่ครับ ยิงโครงซับข้างในนะครับนี่ครับความสูงของเตียงนี้บอกตัวเลขใหม่นะครับตัวเลข มันตลับไม่หลายเคลื่อนนี่ครับความสูงอยู่ที่90นะครับความสูงโดยรอบนะครับแล้วก็ความยาวอยู่ที่109ความกว้างอยู่ที่195เซน196เซนนะครับความยาวของเตียงอยู่ที่205เซนนะครับ ความสูงของพื้นเตียงอยู่ที่30เซนนะครับนี่ครับ ความสูง30นะครับความยาว205เซนนะครับแล้วก็ความกว้างของเตียงอยู่ที่196เซนนะครับเราจะเอาโดยรอบก็ได้นะครับ ความยาวโดยรอบก็ได้นะครับหัวเตียงสูงอยู่90นะครับแบ่งครึ่งตรงนี้อยู่ที่70นะครับ ก็คือจากตรงนี้จากช่องหัวบนเตียงนะครับลงมาข้างล่างนี้70เซนนะครับ กั้นล็อกเพื่อยิงโครงให้แข็งแรงนะครับไม้ข้างหลังเราใช้ไม้โครง20มิลนะครับข้างหลังนะครับที่ยิงเนี่ย ไม้โครง20มิลนะครับประกอบเข้ามาก่อนนะครับประกอบซ้ายขวาเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ด้านหัวมาประกอบทีหลังนะครับแล้วก็มาประกอบช่องนี้ แบ่งช่องนี้เพื่อยิงโครงให้แข็งแรงนะครับเพิ่มไม้20มิลนะครับตัดเป็นชิ้นความสูง90นะครับ มายิงใส่ทีหลัง4ตัวนะครับ1 2 3นะครับ3ตัวนะครับ1 2 3นะครับแบ่งช่องให้ได้4ช่อง หลังจากนั้นเราก็มาตัดพื้นใส่นะครับ ตัดพื้นใส่เป็นช่องเป็นช่องนะครับยิงทีหลังนะครับพื้นล่างนะครับยิงทีหลังนะครับ เราต้องประกอบลายนอนก่อนนะครับลายนอนแต่ว่าช่องข้างล่างเราอย่าเพิ่งไป ยิงนะครับเราต้องมาตัดประกอบทีหลังนะครับหลังจากใส่แผ่นข้างหลังนี้ยาวเลยนะครับ ประกอบเซตขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นมาแบ่งช่องแล้วก็มาใส่โครงตัวนี้ทีหลังนะครับ นี่ครับประกอบโครงนี้ทีหลังนะครับ แล้วก็พื้นล่างก็มาประกอบทีหลังนะครับไม่ใช่ใส่ทีเดียวนะครับไม่ใช่ใส่เส้นยาวเลยทีเดียวนะครับพื้นล่างนะครับเราต้องมาตัดตามช่องนะครับแบ่งล็อกนะครับ แต่ว่าเราก็คือเราประกอบ ด้านข้างสองข้างกับไม้โครง ชุดนี้ยิงขึ้นมาก่อนนะครับยิงรูปขึ้นมาก่อน ไม้ สูง90นี้2ตัวนะครับมาประกบด้านข้างนะครับยิงขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนนี้เรามาแบ่งช่องสูง70เซนนะครับเพื่อเป็นช่องหัวเตียงนะครับตรงนี้เราก็ใช้ไม้อัด4มิลมาปิดนะครับ เพื่อให้เหลือช่องที่เก็บของได้นะครับนี่ครับตรงนี้ช่างก็ กำลัง ประกอบนะครับ นี่ครับยิงโครงขึ้น เพื่อที่จะทำเป็นวางโครงแล้วก็ไม้อัด4มิลแปะนะครับก็คือจบนะครับแล้วก็ซอยไม้อัด4มิลสูงประมาณ70เซนนะครับมาแปะนะครับปิดนะครับ ก็โอเคนะครับส่วนด้านนี้เราก็ปิดฝั่งนี้นะครับ ก็คือโอเคนะครับจบ ก็เป็นหัวเตียงแล้วจะชอบสีหรือชอบ ลามิเนตแปะก็ขึ้นอยู่กับเรานะทำสีพ่นก็ได้หรือจะทำเป็น แบบไหนก็ได้หรือจะทำเป็นสีธรรมชาติแบบนี้เลยก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบครับแต่ก่อนอื่นเวลาจะยิงต้องทากาวนะครับลาเทคนะครับทากาวลาเทคใส่กาวลาเทคแล้วก็ยิงแม็กนะครับเฉียงนะครับยิงเฉียงนะครับ ครับแล้วก็ข้างหลังไปยิงทะลุนะครับให้ยิงให้จมนะครับ ข้างหน้าต้องยิงเฉียงให้เข้านะครับส่วนข้างหลังเราก็ยิง นี่ครับไล่ยิงตามพื้นเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อความแข็งแรงและความแน่นนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับตรงหัวมุมนี้นะครับเราใส่เป็นมุมสามเหลี่ยมนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบมุมสามเหลี่ยมแล้วก็สามารถเอาไม้ประกบกันได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเหลือใส่ชั้นโครงนะครับอีกนะครับ แล้วก็ปิดด้วยไม้อัด4มิล ก็คือจบนะครับ จะใส่เป็น4มิลหรือ20มิลก็ได้ปิดนะครับ แต่ว่าใส่ เป็น4มิลก็จะเรียบนะครับ ปิดขึ้นถึงนี่นะครับ ส่วนช่องนี้เราก็ เป็นหัวเตียงนะครับ เราจะปิดฝั่งนี้เลยนะครับ4มิลนะครับปิดหมดเหลือช่องเราปิดฝั่งนี้นะครับไม่อัด4มิลปิดฝั่งนี้เลยนะครับ ปิดด้านหลังนี้นะครับส่วนด้านนี้ เราก็เหลือช่องแบบนี้เลยนะครับเราจะไม่ปิดนะครับ นี่ครับ ก็คือฝั่งนี้เราจะเหลือช่องนี้ไว้เลยนะครับแต่ฝั่งนี้เราจะปิดนะครับปิดมานี่เลยนะครับตัดไม้อัดความสูง4มิลนะครับความสูง90เซนนะครับไม้อัด4มิลนะครับ5มิล6มิลก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับปิดด้านหลังนี้เลยนะครับแล้วก็ยิงตามโครงปิดนะครับเหลือช่องไว้ด้านหน้านะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับนี่ครับ ครับ เราจะปิดฝั่งนี้เลยครับ เดี๋ยวช่างเบิร์ดเราใส่โครงใส่อะไรเสร็จนะครับ ปิดฝั่งนี้แล้วช่างใช่ไหมนี่ครับไม้อัด4 มิลนะครับ ความสูง90นะครับตัดซอยความสูง90ความยาว196เซนนะครับปิดข้างหลังเลยครับก็คือปิดฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นนะครับ นี่ครับ ใส่โครงเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือเหลือเฉพาะแปะไม้อัด4 มิลแค่นั้นนะครับทีนี้ นี่ครับ
90 ครึ่ง
ความสูง90ครึ่งนะครับ ตัดไม้อัดนะครับ4 มิลความสูง90ครึ่งนะครับความยาว196
96
196ครับนี่ พอซอยแล้วก็เอามายิงปิดก็เป็นเสร็จนะครับ